เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะถึงตัวเลขวันนี้ที่จะมีการประกาศนะครับ ก็คือในฝั่งของ Fed Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับ เป็นตัวเลขอะไรหลายคนก็งงนะ ผมก็ต้องอธิบายความหมายของมันทุกๆครั้งนะครับ ว่ามีการเชื่อมโยงกันกับตลาดยังไงบ้างนะครับ ตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยย่อมาจาก Purchasing Manager Index นะครับ ภาษาไทยเรียกว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ มันใช้ทำอะไรล่ะนะครับ ตัว พี เอ็ม ไอ เนี้ยมันเกิดขึ้นจากการสำรวจข้อมูลนะ จากผู้ประกอบการนะครับ ใน ห้า หัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นยอดสั่งซื้อใหม่ ปริมาณการซื้อขายสินค้าคงคลังนะครับ สายการผลิต การส่งเสริม supply แล้วก็การจ้างงานนะครับ ซึ่งตัว พี เอ็ม ไอ เนี่ยมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกัน อันแรกเลยก็คือ Service พี เอ็ม ไอ สำรวจข้อมูลจากภาคบริการนะครับ ในฝั่งของ Manufacturing พี เอ็ม ไอ ที่จะออกวันนี้สำรวจข้อมูลจากภาคการผลิตนะครับ ซึ่ง พี เอ็ม ไอ เนี่ยเป็นดัชนีตัวหนึ่งที่ใช้ชี้วัดแนวโน้มของเศรษฐกิจในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขเนี่ยมันมีการออกน้อยกว่า ห้าสิบ นะ เขาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มหดตัวนะครับ ถ้าเกิดเท่าเท่ากับ ห้าสิบ เลยก็คือเศรษฐกิจคงที่ไม่ไม่ขยับเลยนะฮะ ถ้าเกิดมากกว่า ห้าสิบ เศรษฐกิจมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้นนะครับ ตัวเลขเนี้ยตัว Service พี เอ็ม ไอ เนี่ยครั้งที่แล้วประกาศมาที่ ห้าสิบจุดหก นะ อ่า อันนี้ ห้าสิบจุดหก นะครับ แล้วก็ครั้งนี้คาดการณ์ที่ ห้าสิบจุดสาม ส่วนไอในฝั่งของตัว manufacturing นะ ครั้งที่แล้ว สี่สิบเจ็ดจุดสาม นะครับ ครั้งนี้คาดการณ์ไว้ที่ สี่สิบเจ็ด ก็คือมีการหดตัวเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก่อนที่ตัวเลขจะออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูว่า เฮ้ย ดอลลาร์ ทองคำ bitcoin เนี่ย มัน มัน มันยุบหรือมัน มัน มัน มันวิ่งขนาดไหนนะครับ ดูคอนเนี่ย ตอนนี้มีข่าวนะครับ ที่เขามาว่าถูกรวบ รวบแล้วนะ ถูกรวบแล้ว ที่มอนเตเนโก ข่าว ข่าวนี้ออกมานะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือเมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนนะครับ ทางฝั่งบูมเบิร์กรายงานผ่านทวิตนะ ของฟิลิป เอ็กซ์ ซิก นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ของประเทศมอนเตเนโกนะครับ บอกว่าได้รับรายงานการจับตุม การจับกุมตัวบุคคลนะครับ ที่คาดว่าเป็นนายดูคอน หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Terra Lab นะครับ หรือว่าเจ้าของ Luna หรือว่า ยู เอส ที ที่เป็น Algorithmic Stablecoin นะ ที่มันเกิดการ crash ลงมาแล้วก็ทำให้หลายๆคนนะครับ เสียเงินไปเยอะมากๆนะครับ คือเขาบอกว่าภายในเขตแดนของประเทศมอนเตเนโกนะที่ถูกจับนะครับ เขาบอกว่ารายงานรัฐมนตรีเนี่ยระบุว่า บุคคลต้องสงสัยนะครับ ถูกเอ่อเข้าจับกุมตัวนะ ในพอร์ตกอริซิซ่าอาจจะเป็นชื่อสนามบินของเขานะ ภายในเมืองหลวงของประเทศนะครับ จากการแสดงเอกสารปลอมนะ เพื่อขึ้นเครื่อง ในขณะที่เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการนะ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีนะครับ ได้รับการรายงานดังกล่าวแล้ว และกำลังตรวจสอบลายนิ้วมืออยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้อัปเดตล่าสุดเป็นไงบ้าง ว่านายดูคอนเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ทางตำรวจสากลเนี่ยต้องการตัวนะครับแล้วก็โดนออกหมายจับนะตั้งแต่เดือนกันยา ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วจากทางตำรวจเกาหลีสิงคโปร์ในฝั่งสหรัฐเนาะกรณีเนี้ยที่มีการเขาเรียกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีส่วนเกี่ยวข้องนะกับทางฝั่งของตัว ลูน่าหรือว่าตัวเทอร่าแลบนะที่มันล่มสลายนะครับแต่ในฝั่งดูคอนเนี่ยถูกพบว่ามีการกบดานเนาะในประเทศเซอร์เบีย นะครับซึ่งมีชายแดนติดกับมอนเตเนโกรนะแล้วเป็นประเทศที่ไม่ได้มีการลงนามนะครับในข้อตกลงนะที่จะส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปที่เกาหลีใต้ด้วย นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีไหมก็ไม่ได้รับผลกระทบกับตลาดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมคิดว่าคนน่าจะลืมกันไปแล้วแหละ สำหรับนายดูคอนนะฮะแต่ก็สร้างความเจ็บช้ำให้กับ วงการคริปโตค่อนข้างเยอะเลยนะฮะคราวนี้ข่าวกาวนะมาคุยกันนิดนึงก็คือในฝั่งของตัวบูมเบิร์กนะนักวิเคราะห์บูมเบิร์กนะครับเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยกำลังเข้าสู่ เทรนด์ super cycle ละนะครับ ทางฝั่งของคุณไมค์แม็กซ์โลนะครับนักวิเคราะห์อาวุโสนะฮะของบูมเบิร์กนะอ้างว่าผลตอบแทนนะครับของ Bitcoin ที่แซงหน้าทองคำในขณะนี้นะเป็นสัญญาณชี้วัดนะว่ากำลังเข้าสู่เทรนด์ super cycle นะครับหรือว่าขาขึ้นรอบใหญ่นั่นเองนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นไงก็พิมพ์กันมาแล้วกันบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีมันมีข่าวดีมาประกอบกับเทรนด์อะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็มองแบบนั้นเหมือนกันนะตอนช่วงที่เอ่อหมื่นหกหมื่นเจ็ดอะไรเงี้ยคนที่จะมาพูดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับพอราคาขึ้นมาเนี่ยคนก็เริ่มมาพูดกันละนะครับคราวนี้ ตัวข้อมูลนะครับมันสอดคล้องกันเนาะกับในฝั่งของ Goldman Sachs นะครับที่เขาระบุว่า Bitcoin เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุดนี่รูปนี้เคยเปิดให้เพื่อนดูละก็คือเอ่อ total return เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เลย นะครับแล้วก็ในฝั่งของ risk adjust return เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับก็คือเอ่อสูงสูงที่สุดนะในสองหมวดหมู่ที่เขาได้มีการจัดอันดับกันนะครับทางฝั่งของคุณไมค์แมคโลนเนี่ยเอ่อเขายังบอกนะว่าเอ่อตัว Bitcoin เนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงนะ มาเป็นสินทรัพย์สำหรับการป้องกันเงินเฟ้อแล้วก็ความผันผวนของระบบการเงินนะครับซึ่งการปรับตัวขึ้นในรอบนี้คนมีการให้เหตุผลนะในฝั่งของ Bitcoin ค่อนข้างเยอะเลยก็คือการที่เราเงินไปฝากใน Centralized ใช่ไหมมันมีปัญหาเพราะว่าในฝั่งของตัวเฟดหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยเอ่อพอธนาคารจะล่มใช่ไหมก็เข้ามาแทรกแซงเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามาอุ้มอะประมาณนั้นซึ่งถ้าเกิดมองเป็นการอัดฉีดเงินไหมผมก็มองว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเข้ามาช่วย absorb ในการแต่บางคนคิดว่าเอาเงินตรงส่วนที่เขามีอยู่เนี่ยมามามาช่วยอุ้มใช่ไหมอย่างแรกเลยที่เขาที่เขาช่วยก็คือตัวเอ่อเงินที่ต้องต้องจ่ายชดเชยให้กับ ผู้ฝากเงินใช่ไหมที่ไม่สามารถถอนเงินได้ที่เกิดจากลักษณะของ bank run เกิดขึ้นนะครับ อันที่สองเลยคือเขาเข้าไปซื้อในฝั่งของพันธบัตร ในราคาต้นทุน ก็คือเขาเข้ามาเอาเอาพันธบัตรที่ธนาคารมีมาตึงก่อนแล้วกันในราคาต้นทุน ถ้าเกิดพันธบัตรกลับขึ้นมาหรือบอนด์กลับขึ้นมาเนี่ยนะครับตัวเฟดหรือว่าธนาคารกลางที่มีการเข้าไปอุ้มเนี่ยก็จะได้ผลกำไรจากตรงนี้ แต่ไอ้ส่วนที่มันเป็นส่วน absorb ของเขาเนี่ยก็คือเงินเหมือนเป็นเหมือนเงินฟรีแล้วกันผมคิดผมคิดว่าประมาณนั้นนะเป็นเงินฟรีนะฮะคราวนี้นักวิเคราะห์เขามองว่าต่อจากนี้สภาพคล่องในเศรษฐกิจเนี่ยจะลดลง นะครับแล้วก็จากการขึ้นดอกเบี้ยเนาะแล้วก็การทำ คิว ที ของเฟดนะครับทำให้สินทรัพย์ประเภทหุ้นนะครับจะได้ผลกระทบค่อนข้างเยอะเลย แต่ในฝั่ง bitcoin พันธบัตรนะครับจะได้รับประโยชน์นะจากสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ในฝั่งกลต นี่อันนี้ก็เป็นข่าวที่คิดว่ามีมีข่าวดีข่าวร้ายผสมกันนะนะครับกลตเขาก็มีการล่อนจดหมายนะเตือนชาวคริปโตอย่างเป็นทางการนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกาหรือว่ากลตนั่นเองได้ออกจดหมายอย่างเป็นทางการนะฮะเตือนนักลงทุนที่ลงทุนในคริปโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผู้ให้บริการ ที่อาจนำเอ่อเสนอบริการคริปโตเป็นไปตามกฎไม่เป็นไปตามกฎหมายของประเทศนะครับภายในจดหมายเนี่ยเขามีการระบุนะรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเลยผมสรุปมา เนี่ยอันนี้จะมีนะ หนึ่งข้อนะครับอ่า สองข้อนะสามข้อสี่ข้อตรงนี้ที่ผมสรุปมาให้นะฮะอันแรกเลย เขาบอกว่า ผู้เสนอซื้อ ซื้อขายหรือหรือบริการทางฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอาจจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของตลาดหลักทรัพย์นะครับอันนี้ข้อแรกเนาะเขาเลยมีการเหมือนออกจดหมายเตือนอะประมาณนั้นอันที่สองนะครับเขาบอกว่าการลงทุนในคริปโตเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นพิเศษมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยแล้วก็มีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนควรต้องระมัดระวังอันนี้เราก็มีการเตือนกันอยู่ตลอดนะส่วนตัวผมว่าทำเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนก็มีการเตือนอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเราควรจะต้องจัดสรรเงินนะครับเป็นเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราสามารถป้องกันเนี่ยความเสี่ยงของตัวเราเองได้จากการที่แบ่ง ไว้หลายๆหลายๆส่วนนะฮะอันที่สาม ที่เขาบอกนะเขาบอกว่าคริปโตบางประเภทเนี่ยเป็นเพียงอของต้มตุ๋นนะของต้มตุ๋นเขาใช้คำว่าของต้มตุ๋นจากมิจฉาชีพนะครับที่ใช้คริปโตบังหน้าแล้วก็หลอกเงินจากนักลงทุนมันก็มีโปรเจกต์นะเยอะมากๆในช่วงที่ตลาดมัน bull run ขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะที่มีการ ไอ ซี โอ เกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็หลอกให้คนเข้าไปลงทุนนะครับแล้วก็ตลาดมันก็รูดลงมาแล้วมัน drop ลงมาแล้วจนมูลค่ามันมันสูญมันสูญหายไปเลยอะนะครับอันนี้เขาก็ออกมาเตือนอีกอันนึงข้อที่สี่ควรมีการวางแผนการลงทุนที่ดี เข้าใจความเสี่ยงนะครับเข้าใจระยะเวลาของการลงทุนและจะช่วยเพิ่มโอกาสในความสำเร็จในการลงทุนด้วย ประมาณนี้นะครับอันนี้คือสี่ข้อที่ทางฝั่งกลตเขา ออกจดหมายนะออกจดหมายเตือนแล้วกันนะครับมีอันนึงที่เป็นข่าวค่อนข้างด่วนเลยก็คือทางฝั่งของ ซี ซี นะครับเขาออกมาทวิตนะว่าตอนนี้ ตัว เอ่อ spot trading นะครับ มีการ hold suspend เกิดขึ้นนะ เขาบอกว่า trading ใน Binance เนี่ยที่เป็น spot เนี่ยมีการเอ่อ suspend ก็คือระงับไปก่อนนะฮะเอ่อประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เพราะว่ามันเกิดบั๊กเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เพื่อนๆบางคนนะอาจจะเข้าไปดูตลาดไม่ได้นะครับนะครับ ตัวเลขคืนนี้นะครับ ออกมาเป็นไงบ้างเพื่อนๆถ้าเห็นแล้วพิมพ์เข้ามาก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลังสั่งทำหมวกไว้นะ จะได้ละ เดี๋ยวจะมาแจกเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอ่ะออกมาแล้วนะครับ สี่สิบเก้าจุดสาม นะครับ ตัว Flash Manufacturing พี เอ็ม ไอ แล้วก็ในฝั่งของ Flash Service พี เอ็ม ไอ ออกมาที่ ห้าสิบสามจุดแปด ตลาด <laughs> เออ ส่งผลไงบ้าง เอา bitcoin ผมหายไปแล้วเมื่อกี้ ลงเลย นี่ ลงว่า ลงมา หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าแปด ลงมา สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันเนี่ย ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าตัวเลขมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ หลังจากที่เขา forecast ว่ามันต่ำใช่ป่ะ ตอนนี้ตัวเลขที่มันออกมาแบบนี้ มันบ่งบอกว่าเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่จะขยายตัว เพราะว่ามากกว่า ห้าสิบ ถูกไหมครับ คราวนี้พอเฟดเนี่ยเห็นว่าในฝั่งตัวเลขพวกนี้มีผลนะต่อเงินเฟ้อ ก็จะทำอะไร ก็จะทำการเร่งการปรับขึ้นดอกนะครับ เร่งนโยบายต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าตอนนี้เฟดค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้อง handle สถานการณ์หลายๆฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งเงินเฟ้อที่เรากำลังคุยกันอยู่ว่าเรากังวลใช่ไหม อีกอันนึงก็คือในฝั่งของธนาคารนะครับ ที่มันไล่ไล่ล่มมาเนี่ยแล้วเขาเข้าไปอุ้มอ่ะ ถ้าเขายิ่งปรับขึ้นดอก มันก็จะมีความเสี่ยงนะที่ธนาคารพวกนี้จะล่มอีก ซึ่งธนาคารที่เป็นธนาคาร เอ่อ เขาเรียกว่ารอบหลังๆที่มันล่มอ่ะ จากที่ผมดูสาเหตุนะ มันเกิดสาเหตุเกิดขึ้นจากรายใหญ่ที่เขาเริ่มถอนเงินออกมานะครับ ถอนเงินออกมาเนี่ยผมไม่รู้แล้วเขาไปลงทุนที่ไหนหรือไปเก็บที่ไหนนี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าอาจจะไปฝากที่ธนาคาร เอ่อ ซีก ซีก ซีกอื่นน่ะที่ไม่ใช่สหรัฐอ่ะนะครับ ซึ่ง เอ่อ ตัวเคสแรกๆที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจากทางฝั่งของพวก เอ่อ สตาร์ทอัพใช่ไหม Silicon Valley Bank ใช่ไหมครับที่เกิดขึ้น แต่พวก First Republic อะไรเงี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากรายใหญ่ๆที่เริ่มถอนเงินออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเหตุผลในการ เอ่อ มีปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่พันธบัตรละ ที่ ที่ตัว เอส วี บี อ่ะไป ไปซื้อไว้ใช่ไหม แล้วมันเป็น long term ใช่ไหมครับ เราต้องมาไล่ขายขาดทุนใช่ไหม มันไม่ใช่ละ แต่ในฝั่งของรอบ รอบแบงก์รอบใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากรายใหญ่ที่เริ่มถอนเงินนะครับ ในตลาดเดียวกันน่ะ ต้อง ต้องช่วยกันมอนิเตอร์อ่ะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ผมก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาคือการจัดการความเสี่ยงนะครับ ที่ผมทำไฟล์ Excel ไว้เป็นของผมเองอะผมทำอยู่แล้ว ก็จะแยกไว้หลายไฟล์มากๆนะครับ เพราะว่าแต่ละพอร์ตเราต้องมี mindset ในการ ในการเขียนว่า เฮ้ย เราวางแผนแต่ละพอร์ตยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ให้ไอเดียเพื่อนๆเนาะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Discord ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาแล้วเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็แค่ทำตามกติกาของเรานะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆต้องทำการเทรดในฝั่งของ okx อยู่แล้วใช่ไหม Register ผ่านลิงก์ของลองทุนแค่นั้นเอง ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ผมจะใส่ตามวัตถุประสงค์ไว้ แล้วก็แยกด้านล่างไว้ด้วยว่าฟิวเจอร์เนี่ยที่ผมเทรดแต่ละพอร์ตเนี่ย เทรดโดยใช้อะไร อย่างนี้ผมใช้ run trend สี่ชั่วโมง ถ้า สี่ ชั่วโมงยังเป็นเอ่อ uptrend อยู่ผมก็แค่เปิดฝั่ง long ไป นะครับ ถ้าเรามองว่า สี่ ชั่วโมงเป็น downtrend แล้วเราก็เปิดฝั่ง short อะไรเงี้ยในฝั่ง future ในฝั่งการ scalp เนี่ยเป็นพอร์ตที่ผมค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆ ก็คือเทรดแบ่งเงินมาเล็กๆ ในการเทรดยิบยิบยิบนะครับเพื่อ test ตลาดอาจจะไป test ในฝั่งของเอาคอยด้วยก็ได้เนี่ยอย่างพอร์ตตัวอย่างที่ผมเทรดอยู่ผมก็เปิดเอาคอยแยบไป ให้เพื่อนเห็นภาพนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเทรดตรงเนี้ยตั้ง stop loss ประมาณไหน แล้วก็มีการวาง ที พี ผมยังไม่วางนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยวาง ที พี เพราะว่าถ้าเกิดมันถูกเทรนผมจะค่อยๆลด position ลง นะครับไม่รีบไม่รีบปิด ไม่รีบแบบเฮ้ย ที พี ตุ้มเดียวนะครับจะค่อยๆดูไปนะฮะคราวนี้อ่ะลองไปลองไปจัดการเงินกันแล้วกันบางคนน่าจะมีการจัดการเงินอยู่แล้ว ตัวเองอยู่แล้วก็โอเคนะฮะแต่ส่วนตัวผมจะต้องใช้ไฟล์ Excel ประกอบ เพราะว่าบางทีเรามักจะใช้อารมณ์ในการแหกกฎมันอะว่าแบบเฮ้ยตรงนี้ใส่เยอะหน่อยแล้วกันมั่นใจอะไรเงี้ยตรงนี้เฮ้ยใส่น้อยหน่อยแล้วกันเพราะกลัวอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เราต้องวาง system ให้มันเป็นกฎระเบียบในการเล่นที่ถูกต้องนะครับถึงถึงจะดีนะถึงจะสามารถ growth ได้ค่อนข้าง long term แล้วก็แข็งแกร่งอ่ะไม่ไม่พังก่อนอ่ะ พี่น้องครับทำไมบิทาซ่าตั้งราคาซื้อขายแล้วน่าซีน่าเกลียดมากเลยเหมือนโดนโกงไงไม่รู้ คืออันนี้จากที่ผมเดานะก็คือเอ่อตัว spread ระยะห่างของมันเนี่ยทำให้เราเสียเปรียบ เพราะว่าราคามันโดดขึ้นไป ดังนั้นเนี่ยเออเขาเรียกว่าสภาพคล่องของตลาดค่อนข้างสำคัญเลย บางทีเราต้องมาดูนะว่า สภาพคล่องของตลาดส่วนต่างของมันเนี่ยอย่างเนี่ยผมเทรด เอ็กซ์ อาร์ พี ใช่ป่ะ เทรด เอ็กซ์ อาร์ พี สมมตินะ เอ่อแปดสี่กับข้างบนแปดห้า แปดหกเนี่ยก็ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรมันเอ่อตัวบันไดในการเทรดมันไล่กันอยู่ แต่บาง exchange เนี่ยมันกระโดด พอพอมันกระโดดปุ๊บมันทำให้แบบถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราต้องไปซื้อแบบเอ่อแพงเลย หรือว่าบางทีเราจะขายเราต้องขายแบบถูกลงไปกว่าที่เราที่เราควรจะต้องได้อะไรเงี้ย อันนี้คือเอ่อการที่เราเทรด exchange ที่มีสภาพคล่องกับที่ไม่มีสภาพคล่องมันจะเจอปัญหานี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทรด volume เล็กๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง mine หรอก แต่ถ้าเกิดเราเทรด volume ที่มันค่อนข้างใหญ่อย่างตรงเนี้ยเอาถ้าเราดู ยู เอส ดี ที volume นะ amount เนี่ย พันพันกว่าก็คือประมาณ เอ่อสี่หมื่นบาทสามหมื่นกว่าบาทสี่หมื่นกว่าบาทต่อช่อง เราโอเคหรือเปล่าบางช่องอาจจะมีแบบ สิบเค ยี่สิบเค อะไรเงี้ยอ่าเราก็ต้องดูนะว่าว่ามันโอเคหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มันมี total เลยนะด้านหลังก็ดูดูให้เคลียร์ นะครับ ถ้าเราดูในฝั่งของ บี ที ซี อ่ะดู บี ที ซี เนี่ยเทรดต่อช่องเท่าไหร่ สาม บี ที ซี มีเอ่อสี่ บี ที ซี ก็คือแบบ ช่องละ สามสี่ ล้าน ห้าหก ล้าน ถ้าเราเทรดตามสภาพคล่องตรงนี้ เราโอเค ก็คือตรงนี้ก็ก็ก็ถือว่าโอเค แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะดูนะจากปริมาณที่เขาเทรดทั้งหมด ต่อวันนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ H volume บี ซี เขาเทรดประมาณ สองหมื่น กว่าเลย เห็นปะ สองหมื่น กว่าก็ถือว่า เออไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดนะครับ เอ่อ แล้วสิ่งที่ควรต้องกังวลเลยก็คือถ้าเขาถือถือเขาเทรดกันอยู่ สองหมื่น เนี่ย เราควรเทรดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระดานเทรดทั้งหมด ซึ่งเราเทรดไม่ถึงอยู่ละ สองพัน นี่ถือว่าเยอะมากสำหรับเรา ถูกปะ ประมาณ สองพัน ล้านอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสภาพคล่องตรงเนี้ยถือว่าเรารับได้ บางทีเราเปิดแบบ ห้า บี ซี เราอยากจะโยนเลยเราโยนได้ไหม เราก็ต้องมาดู อ่ะ อันนี้ในในฝั่งของตลาด spot อาจจะมีไม่เยอะใช่ไหม ถ้าเกิดเราดูในฝั่ง future ล่ะ เนี่ยเพื่อนๆดู โอ้โห เทรดกันเดือดอยู่อะนะฮะ ก็เนี่ยแสน บี ซี เอ้ยไม่แสน บี ซี แสน K นะครับ หนึ่ง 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 หนึ่งร้อย K ไม่แสน K ก็คือประมาณ หนึ่งแสนเหรียญน่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราจะโยนแบบไม้เดียว สามล้าน เราก็โยนได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเราจะจะโยน สามล้านเนี่ย ดูดิ ส่วนต่างของแต่ละช่องมันเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะนะ ต่างกันแค่จุดหนึ่งเองเห็นปะ จุดหนึ่งจุดสองจุดสามเอง เราโยนไปเราโดน spread นิดเดียว แต่ถ้าเกิดเราไปเทรดที่ Exchange ที่สภาพคล่องไม่เยอะ เราโยนไปปืด ไหลลงไปเลย แทนที่จะได้ สองเจ็ดเก้า เนี่ย เราไปได้อยู่ที่ประมาณ สอง เอ่อ สองเจ็ดแปด เนี่ย เราก็หายไปร้อยดอลแล้วอะ นึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย พวกนี้เราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ขอถามนอกเรื่องได้ไหมครับ เอ่อ passphrase ของ ของ Hardware Wallet คืออะไร อ่า ปลอดภัยแค่ไหนนะครับ ก็ในฝั่งของตัว Hardware Wallet เนี่ย ที่จริงเนี่ย เวลาเราเราเราใช้งานมันใช่ไหมครับ ผมมาใช้งานอยู่แค่ตัวสองตัวเองก็คือจะมี Trezor นะครับ Model T นะ ไม่ได้วางไว้บนโต๊ะ รู้สึกว่าจะเก็บไว้ เอ่อเอาเก็บไว้ใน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 เซฟนะ ก็คือเอ่อตัว Model Model T เนี่ยมันจะเป็นตัว Touch Screen ใช่ไหม แล้วก็ในฝั่งของตัว seed ต่างๆ ก่อนที่เราจะทำการเริ่มการใช้งานเนี่ย มันจะมีให้เราจด seed นะครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องทำการจด seed แล้วก็เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ อย่างส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้พก Hardware Wallet ไปไหน เพราะว่าไม่ได้โอนไปไหนเลยนะครับ ก็ก็ก็เก็บไปอย่างเดียวนะครับ แต่ในฝั่งของตัว seed เนี่ยต้องเก็บไว้ดีๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะทำการเขาเรียกว่าอะไรอะไป recover seed เนี่ย เราจะต้องเก็บตัวกระดาษตัวนี้ไว้ที่เราจด แล้วก็เวลาจดเนี่ย <laughs> บางทีเพื่อนๆเอาไปเอาไปใส่ไว้ในจุดที่มันชื้นเงี้ย ไอตัวหมึกมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะละลายไปใช่ป่ะ พวกนี้ต้องระมัดระวังนะ เออ ต้องระมัดระวังนะครับ ดังนั้นไอไอไอเรื่องการใช้งาน Hardware Wallet ลึกๆเนี่ย ผมก็จะใช้แค่การเก็บ seed การเอามาเก็บในเป็นเป็น store of value เก็บเพื่อสะสมเหมือนทองคำอะแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดถามเรื่องการใช้งานลึกๆอันนี้ผมอาจจะไม่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ เรามาดูไอเหรียญที่ที่เพื่อนๆพิมพ์กันมาเยอะมากๆเลยวันนี้ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าไปเทรดกันเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับในฝั่งของ AirDrop มาเนี่ย ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเข้ามาเฮ้ยมีคนโพสต์นะรวยแล้วรวยแล้วผมเห็นนะเขาแบบรวยแล้วรวยแล้วเนี่ยไอคนที่รับ AirDrop มันรวย เพื่อนๆดูนะปื้ดขึ้นไปเนี่ย ตลาดตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นจุดที่คนเข้ามาเพื่อเทขายแน่นอน นึกออกใช่ไหม อ่าพอเกิดการเทเทเทขายเกิดขึ้นแล้วมีคนเนี่ยที่เข้าไปสนใจตรงนี้มากๆนะ ไอเหรียญเนี่ย Arbitrum ใช่ไหมอ่า เอ อาร์ บี เนี่ยนะครับจากอาจจะ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยขึ้นไป สิบเอ็ด เลยอะไรเงี้ย คนที่เทขายด้านบนเนี่ย นะครับแล้วมัน drop ลงมาแล้วเนี่ย พวกเนี้ยคนที่ติดเนี่ยเหนื่อยนะเพราะว่ามันลงมา เท่าไหร่อ่ะลงมาแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะจากด้านบนเลยผมวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดูเนี่ยจากคนที่ซื้อด้านบนเนี่ยลงมาตรงนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอันนี้คือความโหดร้ายของ เอ่อ จะเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเรียกว่าอะไรดี <laughs> เรียกไม่ถูกเลย ทุนนิยมเหรอ เอ่อคือ เหรียญที่มันมีตัวกลางดีกว่าผมว่าประมาณนี้คือเอาคอยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันเยอะนะครับนอกจากมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับแล้วคนที่อยากจะซื้อเพื่อลงทุนในใน long term เยอะๆนะครับผมไม่แน่ใจว่า Arbitrum เนี่ยเอ่อลึกๆเขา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 ทำอะไรบ้างนะฮะทำอะไรบ้างแต่ ผมเห็นเอาคอยหลายตัวที่มีการ ไอ ซี โอ เข้ามานะมีการเทขายแบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราได้ไอได้เขาเรียกว่าอะไรได้การ AirDrop เข้ามาเนี่ยจุดที่เราควรจะต้องทำเลยคือเราจะต้องดูภาพเล็กๆเพื่อนๆเนี่ยต้องดูภาพเล็กๆเลยนะในการเทรดเนี่ย ภาพเล็กๆอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเปิดเทียบให้เพื่อนดูดีกว่าว่า อันนี้ผมเปิดภาพหนึ่ง หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีเลยนะคือพวกเหรียญที่เราได้รับการ ไอ ซี โอ เข้ามาเนี่ยเราต้องเปิดภาพเล็กๆอย่างหนึ่งนาทีห้านาทีอะไรพวกนี้เลยนะผมเคยเทรดอยู่ นะครับ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ ดูนะฮะ อ่าผม เอ อาร์ บี นะครับนึงนะผมจะเปิดเทียบกับ Exchange Exchange อื่นๆให้เพื่อนเห็นด้วย เนี่ยมัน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 อยู่แถวประมาณหนึ่งเท่าๆกันใช่ป่ะแต่ในฝั่งของ KuCoin เนี่ยมันขึ้นมาเยอะเลยเห็นไหม ดังนั้นเนี่ย KuCoin น่าจะ list ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นป่ะเพราะว่าอย่าง Binance เข้ามาเนี่ยก็ช้าละ ช้าละไม่ได้อะไรละ ดู okx หน่อย โอเคก็เข้ามาตอนตอนตอนช่วงที่แบบเริ่มเริ่มมีเทรนด์เกิดขึ้นละดังนั้นเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้รับ AirDrop จากจากที่ไหนบ้างเขาน่าจะมีการกระจายในหลายๆหลายๆที่ถูกไหมนะครับคราวนั้นเนี่ยพอเวลาเราได้รับแล้วเราไปถ้าเกิดเราไปซื้อในราคาที่มันโดดๆขึ้นไป แล้วมันติดอ่ะ อันนี้ค่อนข้างลำบากเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเทรดในภาพหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีการหลุดเทรนลงมา หรือในภาพห้านาทีมีการหลุดเทรนลงมา เราต้องเราต้องขายนะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ขายเราโดนอย่างนี้เลยนะนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะมาเทรดเล็กๆในการในการ run trend หรืออะไรเงี้ย เราเทรดได้ เราเทรดได้นะครับ แต่เราจะต้องดูในภาพ time frame เล็กๆ อย่างเช่น อ่าแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมเปิดใน okx ดีกว่า จะได้เห็นภาพ ว่า okx เนี่ย ตัวกราฟเนี่ยมันเริ่มสตาร์ทนะครับ ตั้งแต่ตอนช่วง หนึ่งจุดสอง ใช่ไหม วิธีการเทรดของเราคือเราจะใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็ได้นะครับ ใน time frame เล็กๆ เนี่ย แต่ false signal ก็จะมีเยอะถูกป่ะ อ่ะ คิดง่ายๆเลย อ่ะ สมมุติเริ่มมีการตัดขึ้น เราเข้าตั้งแต่ตรงนี้ คือถามว่าถ้าเราไปตัดสินใจใน long term โดยใช้การตัดสินใจในในในรูปแบบที่เราได้ได้ของมาแล้วอยากถือยาวๆ อันนี้เราไม่ต้องดูกราฟนะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะจะเทรดเล็กๆเงี้ย เราต้องมาดู time frame เล็กๆ ไม่ใช่ว่ามาดู time frame ที่เป็น time frame day เพราะว่ากราฟมันเพิ่งเริ่มใน time frame เล็กๆนะครับ คราวนี้มันเกิดมีการตัดเกิดขึ้น เราจะไปขายตอนไหน เราขายตอนที่มันตัดลงก็คือขายตรงนี้ ถูกไหมจะมาตัดตรงนี้ ดังนั้นเรามี gap ตัวกำไรเกิดขึ้นเท่านี้ ถูกปะอันนี้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ลองวัดดูดิ จากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ สามสี่เปอร์เซ็นต์ อ่านี่คือครั้งแรกที่มันเกิดขึ้น คราวนี้มันมัน drop ลงมา มัน drop ลงมา มีการตัดขึ้นอีกทีตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้เราตัดขึ้นได้ เราก็ได้ตรงนี้ ถูกไหม ตัดลงตรงไหน นี่ ถูกปะดังนั้นตรงนี้กับตรงนี้เจ้ากัน ถูกปะคิดอย่างนี้นะ คิดอย่างนี้ อ่ะ ตอนนี้พอ run trend รอบนี้อาจจะไกลหน่อย ปื๊ดขึ้นมาตั้งแต่ตรงนี้ ซื้อแนวนี้ สมมติซื้อแนวนี้ ขายตรงนี้ ตอนเริ่มตัดลงใช่ป่ะ อันนี้เราเทรดแบบว่า ตาม ตาม indicator ง่ายๆเลยนะครับ อี เอ็ม เอ ตัดกันอะเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันเนี่ย เรามาขายตรงนี้ แท่งนี้ เราได้ หกเปอร์เซ็นต์ เราได้ตรงนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ หกเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ละ คราวนี้ตรงนี้ยังไม่ตัดขึ้น เราก็ยังไม่ต้องเทรด เราแต่ใช้ Dow Theory ประกอบด้วยก็ได้ในภาพ ห้า นาที คือถ้าเกิดเริ่ม break Dow Theory เราก็ follow buy ตาม Dow Theory ตอนนี้ที่เรามองเป็นโซน supply ที่มีแรงเทขายเกิดขึ้นนั่นคือแถวๆนี้ ถ้าเริ่มมีการเบรกตัดพอดี จุดที่เราเข้าก็คือจุดนี้ ถูกไหมอ่าแต่ถ้ามันยังไม่ตัดเราก็ยังไม่เข้า ถูกไหมครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีแล้ว แต่ถามว่ามันลงมาเยอะหลังจากที่ขึ้นไปสุดๆนะใน KuCoin สิบเอ็ด เนี่ย จะลงมาเอ่อที่เอ่อหนึ่งเนี่ย มันมีแรงเทขายเกิดขึ้นอยู่ละ ซะเยอะด้วยนะครับ คนที่ได้ list มาจากแบบศูนย์จุดกว่าๆอะไรเงี้ยก็มาเทขาย ถูกไหม เพราะว่าถ้ามองจากอัตราส่วนของกำไรเนี่ย เขาได้ไปแล้ว สิบเอ็กซ์ อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือคือความความยากของมันนะ ขึ้นอยู่กับว่าทางพี่เทรดในภาพ time frame อะไรด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดมองใน time frame day เนี่ย ผมหาจุดแนวรับปะแกะที่ค่อนข้างสำคัญเลย ในฝั่งครับเนี่ยผมยังมองเฉยๆปกติอยู่นะ เพราะว่า โซนมันก็ยังไม่หลุดโซนอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยของของตัวผมเองนะ แต่ผมเนี่ยจัดสรรไว้ว่าตัวไหนที่ผมมองว่าเขาน่าจะเป็น wave ที่เป็น wave สามขึ้นยาวๆใหญ่ๆได้นะครับ ผมก็จะทำการแบ่งเงินไปเลย คือจัดสรรเงินตรงนี้ไว้อะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ expect wave สามที่ผมเขียนไว้เนี่ย คือผมเข้าใจด้วยตัวเองนะ เพื่อนๆสามารถไปไปไปจัดสรรกับพอร์ตตัวเองได้เลยที่ผมให้เพื่อนดาวน์โหลดเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไร ผมแบ่ง ยี่สิบ ตัวเนี่ย ตัวละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบ ตัวตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิก ไม่ว่าจะเป็นท่านเพื่อนที่อยู่ในลองทุน Exclusive เนี่ย จะเห็น listing ของเรา ที่เรา list ไว้ว่าพวกนี้ผม expect ว่าจะเป็น wave สาม เพราะถ้าเกิดเป็น wave สามเนี่ย มันจะ gain ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็จะ recover ถ้าเกิดมีตัวหนึ่งขึ้น ยี่สิบเอ็กซ์ เนี่ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ แบก แบกต้นทุนทั้งหมดได้เลยอ่ะนะครับ อันนี้คือ คือข้อดีของการจัดการเงินนะ ในฝั่งคับเนี่ยยังมองปกติอยู่ นอกเสียจากมันจะเริ่มหลุดตรงนี้ลงมา เริ่มหลุดตรงนี้ลงมา ซึ่งถ้ามันหลุดเนี่ยผมก็ยังให้กรอบการเล่นด้านล่างนะ อยู่นะ เอาจริงๆ คือแถวๆนี้ยัง ยัง ยังมอง ยัง ยัง ยังพอได้อยู่อะแต่คิดว่าถ้ามันจะวิ่งจริงๆแล้ว bitcoin จะกลับมาเป็น bull run จริงเนี่ย ไอตัวพวกเนี้ย ผมบอกว่ามัน ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นได้แรงมาก ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับมัน ก็แค่เก็บสะสมตามสัดส่วนให้เราวางไว้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนดู week นะ เมื่อดู week นะ การกลับตัวของมันใน week เนี่ย มีการซื้อกลับมาค่อนข้าง แรงค่อนข้างดีเลยนะ week ที่ผ่านมา เอาจริงๆ ไม่ ไม่ not bad นะ not bad นะครับ การดึงกลับมาแบบเนี้ย การดึงมาแบบนี้ ดึงมาแบบเนี้ย ดึงมาแบบเนี้ยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่มันลงไปกอง กองตรงพื้นแล้วเนี่ย แล้วไม่มีแรงดึงกลับเลยอะ พวกนี้น่าสนใจกว่านะครับ ผมยังมองปกติอยู่นะฮะ อ่ะ ก็ลองดูแล้วกัน <laughs> ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะ อ่ะ มาต่อในฝั่งของ Luna C Luna C เนี่ยผม stop stop การเทรดฝั่ง long ไปตั้งแต่ตอนที่มันเบรกตรงนี้ เรามีการสะสม position ตั้งแต่ช่วงนี้ แล้วก็ขายตอนเท่าทุนไป ถ้าที่คุยกับพี่ช้างใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้ผม ผม ผม take profit ไม่ take profit ดิ ปิด position ไปเท่าทุนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มันเบรกขึ้นไป มี มี เอ่อ profit เกิดขึ้น แต่มันไม่ ไม่ ไม่วิ่งขึ้นไปเล่นด้านบนต่อ ถ้าให้ดีเนี่ยมันจะค่อนขึ้นแบบนี้ เบรกขึ้นมาละ ยืนขึ้นต่อตรงนี้ แต่มันลงมาเล่นข้างล่าง นั่นหมายความว่าโครงสร้างหรือว่า fundamental ต่างๆ มันน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า ผมก็เลยปิด position ไป แล้วตอนนี้มันเบรกโซนที่ไม่ควรหลุดลงมา คือโซนแถวๆนี้ ลงมาเล่นแถวๆนี้ คือเอ่อตัวที่ที่จะที่จะขึ้นได้ดี มันต้องไม่ลงมาเล่นกองด้านล่าง เพราะว่าถ้าเกิดมันมามากองด้านล่างแล้วเนี่ย ความต้องการมันถูก drop ลงมา คนจะมองมันเป็นเอ่อเหมือนจะพูดว่าไงดีอะ shitcoin <laughs> แรงไหมเออ ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ก็หลายๆคนก็พูดว่า shitcoin ว่าเออ มันก็จะมองแบบนั้นนะครับ ซึ่งความสัมพันธ์ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็น shitcoin โอกาสในการขึ้นแรงๆ หรือว่า wave ใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก เพราะเพื่อนเราสังเกตที่ผมบอกว่าเฮ้ยเหรียญบางเหรียญที่แบบกองลงพื้นเนี่ย เราจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เราสนใจตัวที่มันแบบ ดูมีอนาคตหรือว่าดูมีการยืนของเทรนด์ที่ค่อนข้างชัดเจน ถึงมันจะเสียเงินในการเทรดก็จริงนะ แต่มันยังสามารถเขาเรียกว่า make profit ให้เราได้อย่างเช่นตรงเนี้ยอ่ะ โอ เค บี เป็นเป็นเคสที่ผมแบบชอบมาก แล้วก็มี spot อยู่ค่อนข้างเยอะ ที่มันเริ่มเบรกขึ้นมาตรงเนี้ยผมก็คือผมซื้อซื้อช้านะเอาจริง ซื้อแถวประมาณกล่องแดงตรงเนี้ยที่มีการเบรกกลับลงมายืนแถวโซนเนี้ยเพราะว่ามันเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาใช่ปะยืนได้ แล้วก็เบรกต่อเลย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสี่สิบ กว่า ก็บวกมันเกือบเกือบเท่าหนึ่งอะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุนก็อยู่ประมาณยี่สิบ กว่าอะไรเงี้ย นะครับ ก็ run ขึ้นมาเห็นปะ